เฮ้ยขอรอดหน่อยดิเฮียวัว เออ
666。太秀了！
เงียบโดดไปดี พอมาจัดให้แน่นอนครับลูกรัก โดดไปดิให้โดดไปดิ พ่อมึงโดดไปดิ เฮีย
太秀了！
ก็นะ number one นะครับนะ number one number god นะครับเนี่ย บอกแล้วเกมมาดูมันแตกทุกรอบโอ้โห เพิ่มเม็ดเพิ่มเม็ด number one เกินกูไอ้เหี้ย number one number god ไอ้เหี้ย แอคจังวันนี้เอาจัดนะครับนะขอแอคหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้กูบวกยับยับเลยนะครับนะ
牛财旺盛。
บวกยับเกินวันนี้ เอาจัดเอาจัดนะครับเอาจัดไอ้เหี้ยเอาเรื่อง
666。
เชี่ยไม่โดดเลยแต่ว่าจ่ายนะ ไม่โดดแต่มันจ่ายนะเฮ้ย
牛劲百倍，
รับเป็นลูกศิษย์นะครับ
太秀了！
หมดมาหลายโอ้ยลองหมดมาหลายสวัสดีครับนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับนะเป็นสมาชิกใหม่นะครับนะสำหรับว่าเป็น FC ผมใหม่นะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยครับจะได้พลาดกิจกรรมแจกเครดิตนะครับนะ
财旺盛，
จะได้พลาดกิจกรรมแจกเครดิตโอ้ยเชี่ยมาดีเกินไอ้สัตว์ หนีโอ้ยอย่าฝ่าอย่าฝ่า อย่าฝ่ากำลังเจ็บอย่าฝ่ากำลังเจ็บนะครับนะอย่าฝ่ากำลังจีบบ่ว่างกำลังเศร้า
这
บ่ว่างกำลังเหงาย้อนเจ้าบ่แม่นเย นูไอปิติพล ดูนะลูกรักลูกรักข้า ลูกรักกูอะนะมันจะไม่โดดได้ไงนะ
牛气冲天！
ไอ้เหี้ย อันนี้ไม่ได้แน่นอน จะเอาถังทอง4อันไอ้3แถว ก็นะสวัสดีครับ นะครับ แชร์ที่โพสต์ปักหมุดเปล่ายังไม่ทันได้แชร์นะครับพูดว่าลูกรักมันโดนเฉยนะแอคไปทีนึงไอ้เหี้ย โอ้ยลอกริ้ว <laughs> ลอกยืด แจกสุดๆครับโอ้ลูกรัก ลูกรักอักษรจีนเถอะ อันนี้ก็เอาเบ็ดร้อยนะเฮ้ย ตัวอักษรจีน โอ้โหเหี้ยเอ้ย แชร์แล้วโอเคครับ ผมแชร์มากกว่า20แชร์แล้วพี่ หกภาคโอเคครับขอบคุณมากนะครับนะ ขอบพระคุณมากเลยนะครับใครที่แชร์ครบ20นะครับนะ หรือว่า15แชร์เป็นขั้นต่ำนะครับท่านผู้ชม15แชร์เป็นขั้นต่ำนะครับนะ แล้วก็จะหมุนวงล้อสุ่มผู้เล่นไอ้ผู้โชคดีนะครับนะว่าใครจะได้รางวัลเงินสด50 บาท3รางวัลนี้นะครับนะ ตายลูกพี่ แต่ส่งรูปในไลน์เดี๋ยวแคปไม่หมด